างสู่ความสำเร็จของนิรันดร์ 30 คำศัพท์ เตรียมพร้อมสอบ TOEIC นิรันดร์เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความมุ่งมั่น เขาตรวจสอบเรซูเม่ของเขาอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีที่ผิด ในฐานะ candidate ผู้สมัครที่กระตือรือร้น เขาเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อเข้าการ interview สัมภาษณ์ที่บริษัทในฝัน เมื่อถึงบริษัทเขาได้พบกับวิกเตอร์ ซึ่งเป็นผู้ดูแลการนัดหมายวิกเตอร์ แจ้งเรื่อง appointment การนัดหมาย และบอกว่าทุกคนกำลังเร่งทำงานให้ทัน deadline เส้นตาย นิรันดร์รู้สึกดีใจที่ได้พบกับ colleague เพื่อนร่วมงาน ที่ดูเป็นมิตรอย่างวิกเตอร์ วิกเตอร์พาเขาไปดูการทำงานที่เน้น collaboration การทำงานร่วมกัน เขาอธิบายเรื่อง agenda วาระการประชุมของวันนี้ และพานิรันดร์เข้าไปชมการทำ Presentation การนำเสนอในห้องประชุมใหญ่ หลังจบการนำเสนอนิรันดร์ได้รับ feedback คำติชม ที่เป็นประโยชน์เขาเริ่มร่าง proposal ข้อเสนอโครงการใหม่ และสังเกตเห็นวิกเตอร์กำลังทำ negotiation การเจรจาต่อรองกับลูกค้าอย่างเชี่ยวชาญ ในที่สุด โครงการก็ได้รับการอนุมัติ นิรันดร์ตรวจสอบใบ contract สัญญา อย่างถี่ถ้วน ก่อนจะลง signature ลายเซ็นของเขาลงไป นี่คือส่วนหนึ่งของ strategy กลยุทธ์ในการสร้างความเติบโตให้บริษัท วิกเตอร์อธิบายว่าบริษัทกำลังมีแผนการ expansion การขยายตัว ครั้งใหญ่ เขาต้องจัดการเรื่อง budget งบประมาณ ให้เหมาะสม และมองหาโอกาสในการทำ investment การลงทุนที่คุ้มค่า นิรันดร์พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถสร้าง profit กำไร ให้บริษัทได้ผ่านการสร้างสรรค์ innovation นวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งช่วยเพิ่ม productivity ผลิตภาพในการทำงานของทีมอย่างมาก ความพยายามของเขาทำให้เขาได้รับโปรโมชั่น การเลื่อนตำแหน่ง พร้อมกับ benefit สวัสดิการ ที่มากขึ้นวิกเตอร์ แสดงความยินดีและบอกว่า พวกเขากำลังเริ่มกระบวนการ recruitment การสรรหาบุคลากร เพื่อหาผู้ช่วยมาให้นิรันดร์ วิกเตอร์ย้ำเรื่อง requirement ข้อกำหนดของพนักงานใหม่ที่ต้องการ และเน้นเรื่องการทำ analysis การวิเคราะห์ ข้อมูลก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการ implementation การนำไปปฏิบัติในทุกๆ โครงการ ความสำเร็จครั้งนี้ถือเป็น achievement ความสำเร็จที่น่าภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่นิรันดร์พบว่า motivation แรงจูงใจ ที่ดีที่สุดคือการทำงานที่รัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของ success ความสำเร็จที่ยั่งยืน